สวัสดีครับ สวัสดีครับ รูปหล่อมาแล้วจ้าอ่ารูปหล่อสวัสดีครับกันแล้วเฮ้ยสวัสดีครับกันแล้ว สวยๆแล้ว อ่าวันนี้น้องถุงทองของเรานะครับ สวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับ อันนี้ทองคูณนะครับ โอ้ทองคูณก็แต่งตัวหล่อมากเลยครับอ่าทองคูณสวัสดีครับ อืม ทองคูณก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมแม่แม่ครับ รูปหล่อเชียว ทองคูณของเราก็รูปหล่อนะครับ ส่วนน้องถุงทองของเราก็แต่งตัวรูปหล่อเหมือนกันฮะ โอ้ยแก้มแก้มทำไมแดงแท้แก้มโอ้ยแก้มน่ารักแท้ถุงทอง เธอคือน่ารักแท้มานี่เลยถุงทองน้อย อ่ามาดูคุณยายสิคุณยายแต่งตัวเสร็จยังครับ คุณยายครับ อ้าวจอดอยู่นั่นแหละจอดอยู่นั่นละ คุณยายแต่งตัวเสร็จยังนี่ คุณยายสมนึกว่าไงครับสวัสดีครับหน่อยเร็วลูก สวัสดีครับก็เลยยายสมนึกแล้วสวัสดีจ้าก่อน
อ่ามาเต้น
คุณยายสมนึกอายุเท่าไหร่ครับ พ่อฟานครับ
ลงมี
คุณยายสมนึกอายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบห้าปีครับ
ฮะ หกสิบปีแล้ว โอ้คุณยายคุณแม่สมนึกอายุหกสิบแล้วนะครับผม อ่าเอา มาดูอีกอีกเชือกอ่าแม่แม่มะนาวอยู่ไหนเนาะแม่มะนาวอยู่ไหน มานี่หน่อย แม่มะนาวมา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  แม่มะนาวแต่งตัวเสร็จยังเนาะแม่มะนาวเนี่ย อ่าแม่มะนาวพร้อมยัง แม่มะนาวก็พร้อมแล้ว
ห้าแต่งตัว
โอ้ยแม่มะนาวก็แต่งตัวสวยมากเลย เอาดูพี่ทองคำหน่อย โอ้พี่ทองคำก็ แต่งตัวเสร็จแล้วนะครับ พี่ทองคำนะ โอ้พี่ทองคำแต่งตัว สล่อเลยครับผม พี่ทองคำเสียงหวานแล้วเสียงก่อนแล้วสวัสดีครับก่อนแล้ว ครับก่อนแล้ว อ่าพี่ทองคำเสียงดีมากเลย พี่ทองคำโอ้หล่อมากเลยนะครับสำหรับพี่ทองคำของเรา พี่ทองคำอายุยี่เอ้ยสิบปีนะครับ พี่ทองคำอายุสิบปีนะครับ ส่วนแม่มะนาวนะครับ อายุยี่สิบห้าปีนะครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับผม อ่าเดี๋ยวเราก็จะได้เวลาออกไปร่วมงานขบวนการแห่แล้วนะครับ แม่แม่ครับผม รูปอ่าเอาเลย เป็นภาพที่สวยมากเอ้าหญิงปางหญิงปางจูงมานี่หน่อย อ่าหญิงปางจูงมานี่หน่อยเร็ว พาถุงทองมานี่หน่อยเอาจะถุงทองจะขึ้นรถนะโอ้ยตายแล้วหญิงปาง หญิงปาง อ่าจอดหน่อยเร็วอ่ายืนเลยเรียงแถวกันเลยฮาวนิ่งๆหน่อยลูก หน่อยลูก
อาดาทองคำ
พร้อมแล้วนะครับทีนี้พร้อมแล้วนะครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับผม รวมกันทั้งหมดห้าเชือกนะครับสำหรับวันนี้ ถุงทองน้อย ถุงทองน้อยมีรูปหล่อมากเลยนะครับผมถุงทองน้อยรูปหล่อมากเลยวันนี้ออกงานครั้งสองแล้วนะครับครั้งที่สองแล้วนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่ร้อยเอ็ดเหมือนเดิมนะครับผม อ้าวคุณอ้าวไอ้พ่อเพิ่นไทยเนี่ย เอา ไอ้พระอาจารย์เพิ่นไทยแน่ลูก
เอานี่
อ่าเอาคุณพ่ออ่าถุงทอง อ่าจับหน่อยดีหน่อยอ่าอ่า อ่า ฟันปางลางจับช้างอยู่ไหมเนี่ย น้องถุงทองจะเชื่อฟังไหมนี่ นี่ยังไม่ได้เก็บขึ้นนี่นี่ เกือบลืมอีกแล้วนะ
สวัสดีครับก่อนเร็ว
เอออวยมานี่หน่อยอวยมานี่หน่อยอ้าว อ่าเจนเจนนวลน่ะเจนนวลน่ะยืนบังกล้องฉันสิ
สวัสดีครับสวย
ถอยลูก รูปหล่อแล้วรูปหล่อแล้ว โอ้ยมาโชว์ความรูปหล่อถึงร้อยเอ็ดเลยวันนี้ อ่าที่อำเภอสมเด็จนะครับผมมาโชว์ความรูปหล่ออยู่ที่นี่เลยอำเภอสมเด็จ นู่น เว้ยทำไมเอาหัวลงต่ำแท้นั่น ครับสีสมเด็จอ่าร้อยเอ็ดนะครับผมแม่ เอฟ ซี ครับ วันนี้มีแต่เชือกหล่อๆมีแต่เชือกสวยๆเลย อ่าเชือกหล่อๆสวยๆกันทั้งนั้นเอาเรียงแถวกันหน่อยเร็ว อ่าเชือกหล่อๆเชือกสวยๆกันทั้งนั้นเลยครับ
หันมากล้อง
ดีครับน้อย
ครับก่อนแล้วครับก่อนครับก่อนครับท่าน
อ่า มีแต่เชือกหล่อๆกันทั้งนั้นเลย
แต่งตัวไม่เสร็จนะครับสำหรับทองคูณครับเหลือแว่นครับผมวันนี้ยังไม่ได้ใส่แว่นตาครับนี่ก็คุณยายสนึก
โอ้โห โอ้แต่งตัวซะหล่อเลยนะครับผม
ก็นี่ก็ พายทองคำ
มามายืนเรียงแถวกันหน่อยเร็วยืนเรียงแถวกันหน่อยเร็ว
ถุงทองถุงทองมาเข้าแถวหน่อยถุงทอง
ถุงทองมายืนนี่เลย
เอาเข้าใกล้พี่เขาหน่อยเนี่ย
มาปางมาปาง
สุดรอสวัสดีครับก่อนแล้วสวัสดีครับเสียงรอก่อนแล้ว
มาปางจุงกับพี่เลย มาปางจุงมาหาทองคูณหน่อยเร็ว
นี่เต้าอ้วนของเราครับผมนี่เต้าอ้วนของเรา
<laughs> มัน ฟาดปางกลัวทองคูณ
ดูดูอ่าโหมาดูความน่ารักน่าเอ็นดูของ
นั่นนะไปยืนใกล้กลางมะนาวไหมฮะข้างแม่มะนาวเร็วไปยืนตรงกลางข้างแม่มะนาวเร็ว
ถุงทองของเรานะครับผมดูครับ เต้าอ้วนเราแน่นอนที่สุดเลยครับนี่ก็
เอายืนนั่นก็เอายืนนั่นแหละยายนึกละ
มะนาวกับทองคำนะครับผมนี่ก็
อ่า
ดูนะครับ วันนี้ก็ได้ มารับงานที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับร้อยเอ็ด
เตรียมพร้อมแล้วนะครับผมตอนนี้บรรยากาศเตรียมพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวคุณตาจะ
ติดต่อสนใจทีมงานทองคูณชุมพลของเราได้นะครับผม้
โอ บรรยากาศก็เย็นดีนะครับผมบรรยากาศก็เย็นดีมากเลย
ช้างญาติพี่น้องกันทั้งนั้นเลยครับ แดงขอ ครับผมนี่ดูตาอ้วนของเราก็อยู่อยู่นี่แหละครับอ้ยู่กับยาย
โอ อันถุงทองคูณแม่อัน
วันนี้ก็
สร้างไอ้
อย่าลืมนะครับผม
<laughs> สร้างไอ้สร้างสีจ้อยอะไรนะโอ้ยตัว
ครับอย่าลืมติดตามนะครับผมก่อนจบคลิปวันนี้ก็ฝากกดติดตาม
ฟ้านมันจะได้ใหญ่แท้ฟ้านแหม่ ฟ้านจะได้ตัวใหญ่แท้ฟ้านแหม่โอ้ยตายแล
กด subscribe ให้น้องทองคูณด้วยนะครับผมเวลาเวลามีคลิ้ปดีๆจะได้มีกระดิ่งแจ้งเตือนครับสวัสดีครับ
วฟ้านแหม่ เจ็บคอเจ็บคอบ่ดอ
มามาเข้าแถวที่ถ่ายรูปเลย
อ้าวมาปางมาเลยแหย่มาเลยเออแหย่เอ้ยอย่าแหย่ไรอย่าอย่าอย่าแหย่ไรถอยก่อนถอยแล้ว
เข้าแถวแล้ว เอาปากอ่ะ เอามาถ่ายรูปมา นาทิต
กดให้อาจารย์คนนี้
ครับ
อ่าเรียงแถวกันเลยให้อ่าให้อาจารย์อยู่ขนาดเลยครับ
อาจารย์กดตรงไหนเนาะมันคือเป็นวิดีโอ
ครับผมวันนี้พระอาจารย์เราก็มา ขอถ่ายรูปด้วยเด้อวันนี้
โอ้น่ารักน่ารักเลย
เอา
มันเป็นลูกเป็นการ
คอยฟานวิทย์ก่อนคอยฟานวิทย์ก่อน ฟานวิทย์แต่งตัวอยู่
มันไม่เห็นอ่ะเรียกดูเรียกหน้ามันสอน
มีแต่เชือกรอๆมีแต่เชือกสวยๆเลยนะครับบรรยากาศเราเตรียมพร้อมจะไป แห่งานกันนะครับในวันนี้นะครับผม
เอาโอ้ตำมาลา
ร้อยเอ็ดอำเภอศรีสมเด็จของเรานะครับ
สอนไปเรียกคุณมาดู
วันน่ารักวันน่ารัก โอ้ เอฟ ซี ของเรายืนถ่ายรูปด้วยเยอะแยะเลย เอฟ ซี ของเรา
มาหน้ามา อยู่ในถุงเหรอ ในถุงกันน่ะ
ถุงทองเราตัวเล็กมากเลยสามปีนะครับถุงทองสามปี
โอ้ยเขาเอามาจนหมด
อ่า
เอาหน้าขึ้นมาน่าจะอยู่ในถุงน่ะ
ถุงทองเราสามปีนะครับผม
ไปวะ
อ๋อ action action
อ่าถุงทอง รูปหล่อโอ้ยทำไมรูปหล่อแท้ถุงทองน้อยไหม
โหเจี๊ยบลบก่อนที่ถ่ายอยู่แล้ว เอาหนึ่งสองสาม
เกมไปไกลๆกว่านั้นนิดนึง
ถุงทองรูปหล่อก็มูเลยวะนี่แม่ปาด
ผิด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 เอาเอาใหม่เอาใหม่
ลูกผู้ใดมารูปหล่อแท้ถุงทองน้อยไหม
เอาหนึ่งสองสาม
มาย่องลูกไส้ เจ้าของย่องผู้ใดเพิ่นว่า
action action
พุ่นน่ะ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 
โอ้ยอีเตี้ย เอาจอนสูงสูง
ลูกไส้เจ้าของ
action มันรอดูแต่กล่องพอมันไอ้
ต้องไม่ต้องถ่ายเดี๋ยวส่งให้
ไอ้ต้นน่ะ นี่เราพากันหาอะไรหาไม่เห็นเรื่องอยู่
<laughs> เป็นภาพที่สวยมากเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มขบวนนะครับไป
เร็วเร็วเร็ว
รับนาคนะครับส่วนน้องถุงทองน้อยจะเป็นผู้นำนะครับเดินหน้ากระบวนเลย
หนึ่งสองสาม มันเกาะเขา
ถุงทองน้อย อ่าน่ารักมากที่สุดในโลกเลยถุงทองอุ้ยทำไมน่ารักจังเลยถุงทองเธอนี่
ถ่ายมาแล้ว
อ่า เก็บรางวัลหน่อยเลยเก็บรางวัลกับอ่าพี่เจี๊ยบหน่อยถุงทอง <laughs>
ถ่ายรูปเร็วเอ้า
เออเออ
เร็วถ่ายรูป
อ่าเจ๊เทียนเจ๊เทียนไปเลยเจ๊เทียน
เอาแบงค์ร้อยหน่อยแบงค์ร้อยหน่อยขอแบงค์ร้อยหน่อย
แบงค์ร้อยหน่อยเจ๊เทียนเอออ่าสวัสดีครับก่อนเลยสวัสดีครับก่อนเจ๊เทียนโอ้ เจ๊เทียนให้ทิปเลย
แบงค์แบงค์เทาก็ได้นะคะแบงค์เทาก็ได้ มีแบงค์ยี่สิบ
เว้ยอย่าจกเหรียญ <laughs>
แบ่งเท่าหญิงชอบ
เออ
แบ่งเท่าหญิงชอบ
สนุกสนานมากเลยครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มขบวนแล้วนะครับผมฝากแม่ๆด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามช่องพลายถุงทองของเรานะครับ กด Subscribe เราจะได้ทำคลิปดีๆให้แม่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวคุณตาจะเก็บบรรยากาศดีๆนะครับผม